คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้สติในการตัดสินใจ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นสูตรการคำนวณหลักสิบบนค่ะ เป็นสูตรเพิ่มเติมนะคะ ปรับปรุงจากงวดที่แล้วสูตรนี้ลงไว้ให้นะคะ หลักสิบบนงวดที่แล้วจะมีอยู่สามหลักนะคะ ได้เลขเด่นห้าหกศูนย์หนึ่งผลการออกรางวัลสามตัวบนออกศูนย์สามเจ็ดค่ะ แต่ในหลักที่ลงไว้ให้สามหลักนี้มันไม่เข้านะคะ แอดมินก็จะนำสูตรนี้นะคะมาปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะ เข้าที่ หลักสิบเพิ่มเติมเป็นสี่หลักนะคะ ในงวดนี้ค่ะ สูตรการคำนวณในสูตรนี้นะคะ จะใช้หลักร้อยบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกห้านะคะ คราวที่แล้วนะคะใช้บวกสองบวกหนึ่งบวกห้านะคะ ในงวดนี้จะเพิ่มเติมที่บวกศูนย์เข้ามาค่ะ เป็นสูตรเพิ่มเติมนะคะ ปรับปรุงให้ใหม่ในงวดนี้นะคะ มาดูสถิติของสูตรนี้คร่าวๆค่ะ ใช้หลักร้อยบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งในงวดนี้คือสองบวกศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สองค่ะนำสองมาบวกเลขคงที่ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ค่ะ ได้เลขเด่นนะคะสอง สี่ ห้า ศูนย์ ผลการออกรางวัลค่ะสามตัวบนออกเจ็ดห้าศูนย์นะคะหลักสิบบนเข้าที่เลขห้าค่ะ ต่อไปใช้เจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสองได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ดนะคะเก้าหนึ่งสองเจ็ดค่ะผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสี่เจ็ดห้าหลักสิบบนเข้าเลขเจ็ด ต่อไปนะคะใช้สี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดค่ะนำหนึ่งมาบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้าเลขเด่นนะคะ หนึ่ง สาม สี่ เก้า ผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกเก้าสามห้าหลักสิบบนเข้าเลขสามค่ะ ต่อไปใช้เก้าบวกศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ดค่ะเก้า หนึ่ง สอง เจ็ดผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกหนึ่ง เจ็ด หนึ่งหลักสิบบนเข้าเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะใช้หนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดได้เก้านำเก้ามาบวกค่ะเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ดผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกสาม เจ็ด สอง สิบบนเข้าเลขเจ็ด ต่อไปนะคะใช้สามบวกศูนย์ค่ะ สามบวกศูนย์ได้สามนำสามมาบวกสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะสาม ห้า หก หนึ่งนะคะเลขเด่นผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกศูนย์ สาม เจ็ด หลักสิบบนเข้าเลขสามค่ะ นี่นะคะสถิติคร่าวๆของสูตรนี้นะคะ หลังจากที่เพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติม บวกศูนย์เข้ามานะคะ ทีนี้นะคะมาคำนวณสูตรนี้ในงวดวันที่สิบหกกันค่ะ หลักร้อยคือเลขศูนย์บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขห้านะคะใช้ศูนย์บวกห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้านำห้ามาบวกเลขคงที่ค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามใส่สามค่ะ หลักสิบบนนะคะห้า เจ็ด แปด สาม หนึ่งในสี่ตัวนี้จะมีเลขไหนไหมเห็นหรือไม่รอลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะคะสูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ๆ